ตอนนี้ทีมขุนด่านนะครับกำลังเคลื่อนที่เข้าสู่จุดปล่อยตัวนะครับ สัญญาณปล่อยตัวมาแล้วนะครับ ออกตัวมาแล้วครับ ขุนด่านนะครับกำลังโค้งเข้าสู่ zipline นะครับ มาดูนะครับความไหลลื่นนะครับ ความเป็นทีมเวิร์กดีเลยทีเดียวนะครับนำโดย sniper ร่างเพรียวนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีความผิดพลาดนะครับ ไหลลื่นนะครับ ตอนนี้กำลังเข้าสู่กำแพงไม้หรือว่าอกไก่ตัวที่1นะครับ ไปได้ดีนะครับ เวลาดี ตอนนี้ถึงกำแพงสูงแล้วนะครับ ชุดโจมตีหรือว่าชุด AT นะครับกำลังไต่กำแพงสูง sniper นะครับ แยกตัวไปแล้วนะครับ เพื่อวางตัวที่จุดซุ่มยิง รอยิงเปิดฉากกดดันเพื่อให้ชุด AT หรือชุดโจมตีนั้นเข้ากระทำต่อที่หมายนะครับ ด้วยความรวดเร็วนะครับ ความเหนื่อยล้าเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ผ่านไปครึ่งช็อตนะครับ ความแข็งแกร่งของร่างกายนะครับ เตรียมพร้อมมาดีนะครับ สามารถไหลลื่นไปได้นะครับ ด้วยความรวดเร็ว รอสัญญาณยิงเปิดจาก sniper นะครับ เปิดฉากแล้วครับ แหลมทำงานแล้วชุด AT เข้าสู่บล็อกยิงแล้วนะครับ ตอนนี้ ด้วยประสบการณ์ที่สูงนะครับ ความเป็นทีมเวิร์กการวางแผนนะครับ เรามาดูกัน ว่าทีมเต็งหนึ่งนั้นจะมีความแม่นยำสูงขนาดไหน คล่องตัวขนาดไหน รวดเร็วขนาดไหนครับ แทบจะพร้อมกัน